ครับ สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับ กับสูตรกำลังวันนะครับ แนวทางฮานอยครับ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ครับเดือนสิบเอ็ด ปี หกสาม นะครับผม ครับ อย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามาชมช่องเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนครับ เป็นกำลังใจให้แอดครับ แอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อไปครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เลขของเรามีเข้าไม่หลุดครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ครับ มาดูสถิติครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาครับ กับนอยธรรมดานะครับผม สองตัวห้าสองครับ ในตารางตรงนี้ไม่มีนะครับ แอดก็จับหลุดไปครับ ห้าสองสองห้านะครับ แต่ก็ยังมีครับ ยังดีครับ ยังมีอยู่ในตารางตรงนี้ครับ ชุดสามตัวครับ นี่ครับ มีหนึ่งครับ มีสอง มีหกครับ จัดอยู่หมวดตรงนี้ครับผม นี่ครับ ชุดสองตัวนะครับ สองหกหกสอง ใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ชุดสามตัวตรงนี้ก็จับหลุดไปครับ แต่ก็ยังมีครับ ใครตัดสองตัวนี้ถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม เลขของเราก็มีเข้ามีหลุดครับ เรื่องธรรมดาครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาดูของวันที่ยี่สิบแปดครับ มีเลขอะไรบ้างครับครับ อย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามาชมช่องเราอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ แอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชุดสามตัวครับ ชุดสองตัวสามตัวครับ คาดว่าจะมาของวันที่ยี่สิบแปดครับ ครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม คาดว่าจะมานะครับ สามตัว ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ครับหากใครไม่ชอบชุดแอดจัดให้ครับสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางครับ กับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันเสาร์ที่แปดครับเดือนสิบเอ็ดปีหกสามนี่ครับผม ครับช่องทางติดต่อครับ ไอ ดี ไลน์กันตรงนี้ครับผมสำหรับวันนี้ ขาดตกบกพร่องอะไรแอดขออภัยไว้ในที่นี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ